ู้เสียหายนะครับเป็นจำนวนมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอธุธรกิจขายตรงที่ชื่อว่าเดอะไอคอนนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเองก็คงจะได้ติดตามข่าวไปแล้วนะครับทีนี้หลังจากที่มีข่าวออกไปเนี่ยผู้เสียหายก็เริ่มที่จะ,ะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีการกระจายตัวไปวงกว้างขึ้นมานะครับอันดับแรกเลยที่ต้องเรียนแบบนี้ที่ที่อยากจะมามมมามามา,าตรงน,นี้ก็คืออยากจะเอาผู้เสียหายเนี่ยครับมาร้องออกมาเป็นคำในมือผู้เขานะครับมีผเข้าแรกตอนนับอันดับที่สองก็คือบอยประกรณ์ ก็คืออะไรที่ออกประกาศไปแล้วเนี่ยคุณบอยเองก็ได้มีการแจ้งกับผมนะครับว่าต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับในการที่จะออกมาสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อนะครับเพราะว่าต่างหากมีเรื่องมีราวเนี่ยคุณบอยก็ยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ที่ไหนเลยนะครับรวมไปถึงคุณบอยเองมที่มีการพูดนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการรวบรวมผู้เสียหายในฝั่งคุณบอยก็คือให้มีการ PM เอ็มมาหาฝั่งคุณบอยในไอจีคุณบอยเอ็ก็รวบรวมแล้วก็ส่งเข้ามานะฮะใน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 ไลน์ของผมนะครับว่ารวบรวมคุณบอยได้ออกมาสักน ก็มีกระจายกันอยู่ตามต่จังหวัดบ้างหรือต่าลนานนะครับคนนี้ก็เลยอยากจะพาทั้งหมดนี้มาพร้อมกันในการจองพลังก็มีคนยไปร้องค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับก็เลยมาวันนี้ครับตรงนี้มีกระแสข่าวค่อนข้างหาคือว่ามันเป็นกลุ่มคนนะฮะกลุ่มของการจอมพลัง อบอกว่าเอาคุณไปฟอกในไหน้างเอาคไปม,มาถึงแม่คายเหรอครับใช่อ๋อก็จริงๆแล้วอ่ะก็ก็ก็ทุก,ก,กคนมีสิทธิ์ที่จะคิดได้นะครับแต่ในมุมของผมเองผมมองว่าประเด็นของเราคือถ้าเปรียบเทียบนรอง,ง่ายๆเลยนะครับคุณจะเอาเศษขนมปังเนี่ยไปตกปลาใหญ่คำถ,ถามมันได้ไหมครับมันไม่ได้เลยครับเพราะว่าปลาใหญ่โดยไมไ่มองของนมปังครับสิ่งที่คุณต้องทําคืออะไรคะคุณต้องเอาก้อนขอนมปังที่ก้อนใหญ่นะครับอย่างเช่นแม่คายหรือบอส ที่จะขึ้นเป็นต,ตัวที่เป็นบิ๊กบอสได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลกเลยครับถ้าเกิดว่าวันหนึง่งบนกระแสหรือใครก็ตามแต่เจ้าแม่ขายมาพูดหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเอาเข้ามาฟอ,อกตัวหรือเปล่าฟอ,อกตัวแล้วไงครับคือฟอ,อกตัวสุดท้ายถ้ากฎหมายไปถึงเขาก็ติดคุกอยู่ดีหรืออาจจะต้องมีความผิดอยู่ดีนะฮะแต่ที่แน่สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้คนที่เหนือเขาขึ้นไปอีกก็คือเป็นชั้นลํำดับขึ้นไปมันไม่ใช่ว่าจะเอาแค่ประชาชนที่เป็นเหมือนกับฐานล่าง,าง,างนะฮะแล้วสุดท้ายเอาไปนั่งเอาไปนั่งไถึบมรค คุณต้องใช้คนที่อยู่ในระดับที่ขึ้นไปใกล้ๆถึงเขาอะครับอันนี้คือเป้าประสงค์ครับมีกระแสข่าวว่า<ม>ในการเชื่อมิดกับบริษัทแห่งนี้เนี่ยมีการแบบแชร์เป็นขบวนการอมมาแชร์เขาเนี่ยข้อที่จริงยังไงครับไม่ถึงผมกับมีกานหลายคนนะครับที่เป็นอินโฟทั้งหลายหรืออะไรเงี้ยออกการแชร์ที่ท,ที่ทางคุณพงเพราะทีมีการแชร์ออกมาว่าเออจะเป็นขบวนการชึ้งหนาได้ก็ผมคงพูดอะไรไม่ได้หรอกครับก็คงคงต้อง มันเป็นมันเป็นมันเป็นสิทธที่หลายๆคนที่จะคิดได้หรือพึงที่จะพูดได้นะครับก็เข้าใจเข้าใจนะครับแต่ในมุมของผมเองผมต้องเรียนว่าถ้าเกิดหมาเน่าเนี่ยมันทําให้สังคมเหม็นตลบอกวนถ้าเกิดต้องการให้สื่อหรือไม่จำเป็นต้องผมนะฮะสื่อทุกๆสื่อที่อยู่ทกเนี่ถ้าคุณต้องกินหมาเน่าแล้วสังคมมันดีขึ้นคุณจะกินไหมฮะผมว่าผมกินนะฮะเพราะอะไรสังคมมันจะได้ดีขึ้นไงคุณจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอครับจะอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายผมมองว่าประชาชนก็ต้องมาเกอน ผมจะแบบไปกินหมาเน่าไม่กินหมาเน่าททำไปกระบวนการไ่กระบวนการผมว่าไม่ใช่เป้าประสงค์หลักๆก,ก็คือมันก็คิดถึงส่วนรวมไว้ก่อนแต่ให้กินของเน่าของไม่เแล้วก็เีย่าว่ากันอีกทีแต่ที่แน่นนคือปเะชาชึงก็ไประโยชน์ไอู้้เขาเขาอยากอยากจะไปบนกระแสมีการติดต่อกับท,ที่มึงทนไมหมครับหรืออยากจะบอกอะไรเขาอ่อก็เห็นข่าวนะครับก็พร้อมก็พร้อมนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีการติดต่อติดต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวขอเวลาสักนิดหนึ่งว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่นะครับพร้อมเมื่อไหร่ก็ก็ยินดีนะฮะที่จะมาพูดคุยกับางทีใจเพราะอย่างที่บอกครับเราเองก็เป็นกระบอกเสียงนะครับคือเราไม่ได้ฟังแค่ในฝูงผู้เสียหายคนที่ถูกกล่าวหาเราก็ยินดีที่จะฟังครับขอถามคุณบอยได้ไหมครับวันนี้คุณบอยขอที่ของคุณบอยเนีบอยมาอนกันจรงจริงวันนี้ผมมาผมมาด้วยสามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือยังเี็นผมได้รับปากในรายการว่าเเออดีดีนะครับที่มาพร้อมกับผู้เสียหายครับผม ถ้าจะมารงองเรียนมาแจ้งความนะครับก็อันนี้อย่างที่พี่หนุ่มได้บอกไปก็หลังจากรายการการ,าการประการกดยในที่สแถด้วยว่าถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายท่านไหนที่ไม่กล้าออกมาหรือไม่รู้ว่าจะต้องเข้าไปเริ่มตรงไหนแจ้งตรงไหนเนี่ยก็สามารถดีเดทมาได้ผขอะสาหาไะยกับประสาะะกัากงกีมพี่หน,น,นุ่มัพนะคการการจอบหลักนะครับก็อันเนี้ยถ้าการกระทำข้อความการจับหลักอันเนี้ยคือถ้าสำหรับผมแล้วอ่ะ ผมผมถือว่าตัวผมเองเป็นการประกาศยุดยืนที่ชัดเจนด้วยครับว่าผมพร้อมที่จะอยู่ฝัดผู้เสียหายกับเต็มตัวนะครับตรงนี้ผมก็ส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่าผมอยากทําอะไรเพื่อเป็นการรับผิดชอบในส่วนที่ผมได้จะด้วยความไม่รู้เลยกระดาษเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยผมในส่วนที่ทาให้เกิดความเดือดร้อนกับผู้เสียหายผมอยากรับผิดชอบตรงนี้ด้วยอยากรับผิดชอบใหายความตรงนี้ได้ไหมครับว่าอยากรับผิดชอบอะไ้ครับรว่าอยากรับผิดชอบรับผิดชอบในส่วนที่ว่าผมยังได้มีส่วนช่วยในการพาผู้เสียหายนะ เป็นกับเป็นตัวประสานในการท้าวเสียหายมามามารอบเดือนมาแจ้งความเนี่ยเพราะบางคนที่เขาไม่รู้จริงๆว่าเขาจะเริ่มตรงไหนะนะครับแล้วก็จากที่เรียนเข้ามาเนี่ยก็มีหลายคนที่บอกว่าเออไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับประมาณนี้บอยเป็นมือซื้เอเนี่ยในการที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยคุณบอยคิดว่าคุณบอยเองก็เป็นผู้เสียหายในกรณีนี้เออถ้าฐานความเสียหายเนี่ยผมไม่ได้เสียหายเท่าผู้เสียหายที่เขาโดนจริงๆนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็ ว่าโดนใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการที่จะไปทําให้คนอื่นเสียหายต่อตรงนี้อย่างที่เมื่อกี้ที่ถามเมื่อวันนี้ผมจะทำอะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตตามต่อเดี๋ยวมันจะมาตรงนี้นะฮะก็ส่วนที่สองเนี่ยวันนี้ผมจะมาให้ปากคำตามที่ผมได้บอกในรายการไว้นะครับว่าผมพร้อมยินดีเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบตามกฎหมายนะครับตรงนี้ก็คิดว่าไป็นตัวยืนนะครับตามกระบวนการได้เลยนะฮะวันนี้ผมก็มีกระสานมาแล้วก็มาประสานเข้ามาแล้วว่าจะมาให้ปากคำนะครับคนที่สามวันนี้ผมจะมา ลงบัาทึกประจําวันในส่วนที่ผมได้มีการทําสื่อโฆษณาาตกับทางบริษัทผู้สัญญารายการที่ผมโชว์เท่นั้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวันนี้ผมจะมาแจ้งความร้องทุกข์ด้วยนะครับผมอันนี้ขอชี้แจงว่าในส่วนของผมเองผมรู้สึกว่าตัวเองก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอันนี้เฉพาะของตัวเองนะอย่างที่ผมย้ํานะครับว่าความเสียหายของผมเนี่ยมันเทียบไม่ได้กับความเสียหายผู้เสียหายนะครับแต่ผมต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง จุดที่ว่าทางบริษัทเนี่ยในการปกปิดข้อเท็จจริงแล้วก็ <S <s like ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะครับผมไม่ได้บอกข้อมูลที่แท้จริงกับผมนะครับทำให้ผมเข้าใจผิดแล้วก็เกิดความเสียหายตรงนี้ขึ้นมาก็มาจะหมายความว่าหลอกและเอาช่อโงในเรื่องของสัญญาอันนี้จะขอคุยจะขอคุยกับทางทางทนายกทีนีงว่ามันจะเข้าจุดไหนนะครับแต่ว่าก็จะต้องปรึกษาทางตำรวจเลยว่าผมแจ้งในข้อหาอะไรเปบ้างนะครับเรื่องนทนายผมแจ้งว่าอย่างไรบ้างนะครับน่าจะโดน เรื่องเรื่องของการปกปิดข้อมูลเ้านี่จริงครับผมใช่ครับเพราะวก็อีกอันหนึ่งก็คือมีการใช้รูปของผมเนี่ยนะฮะไปใช้ในทางที่ผมไม่ได้รับอนุญาตไอ้ผมไม่ได้อนุญาตนะครับแล้วก็ผมไม่รู้ด้วยนะครับในการที่ทําให้เกิดความเสียหายกับผู้เสียหายนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมขออนุญาตชี้แจงแล้วก็ย้ำย้ำเลยนะครับว่าไอ้ส่วนที่ผมมาแจ้งความร้องขุดตรงนี้นะครับรวมถึงการที่ผมทำความเสียหายมาวันนี้นะครับไม่ได้เป็นการที่ผมทําเพื่อหลบลัง มันก็ไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะฮะสำหรับสิ่งที่ผมได้ทําไปแล้วนะครับแล้วออมีส่วนจับด้วยความรู้หรือไม่รู้ก็ตามม,มีส่วนทำให้เกิดความเดือดร้อนผู้เสียหายนะครับต้องมีคนละเรื่องกันคนละประเด็นกันอยา่างชัดเจนว่าไม่สามารถลบล้างได้แสดงว่าจะเอาข้อหากระบอกคอมพิวเตอร์ด้วยใช่ไหมอ่าอันนี้เดี๋ยวขอปรึกษาด้วยกันนะครับแล้วตอนนี้ผมยืนยันเลยครับว่าผมไม่ได้คุย่ยออกไปทั้งทางจากทางบริษัท ไอคอนนะครับรวมถึงพีเซนเตอร์ทุกคนที่องุตอนนี้บอลาลอมขบ่ยนครับไ่ว่าจะเป็นการประจําัน้องอเนียทราบ้คว่าใครเป็นทแล้ทําไมุบอลได้รับาเบื้องต้นเนี่ยจะแจ้งทางบริษัทก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคมลงยระเอียนลงไปอีกนะครับว่าผมสามารถแจ้งใครบ้างแจ้งแจ้งทีบุคคลก่อตอนนี้แจ้งใคริตมบุคคลก่อนมีทคนั้ ในสัญญาไม่ได้ระบุตัวสักคริสนะครับผมแต่ว่าในสัญญาจะระบุในส่วนที่ว่าผมจะต้องเวลาที่ผมไปทํางานต้องให้ความร่วมมือเป็นอย่งางดีในการทํางานนะครับแล้วก็ด้วยความปกติของการทํางานในลักษณะนี้นะครับผมเป็นปกติอยู่แล้วที่การกระบวนการบนเวทีเนี่ยมันจะมีการเรียมสกคริป์ไวป้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยเนี่ยตัวเองคิดว่าตรงนี้ ก็จะว่าเราเป็นเหยะนะื่เยอเนี่ยเหยื่อของเขาผมถือว่าผมถูกตอ,อกเป็นเครื่องมือเลยครับออผม,ผม,ผมเอาจริงอย่างที่ผมบอกว่าอะไรการผมไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นเหยื่อะนะครับแต่ว่าเออผมกล้าบอ,อกได้ว่าผม,ออมาถูกหลอ,อกนะครับและถูกใช้เป็นเครื่องมือในการไปทําให้คนอื่นกลายเป็นเหยื่อการทำงานในบริษัทแห่งนี้เนี่ยสมมตินะผมสมมตินะผมไม่ได้กล่าวนะสมมติว่าเขาอ่ะ ถ้าแต่สามคนไปมีการแบ่งหน้าที่การทํางานยังอย่างชัดเจนคุณหมอคุณปอยคิดว่าเขาเนี่ยเหมือนเสมือนองค์กรอาจจะกรกับกิจกรรมนึงไับจริงผมอาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายเรื่องขนาดนั้นนะครับอาจจะยังไม่กล้าลงรายละเอียดในขนาดนั้นเออหนึ่งค่าจ้างนะครับยังไม่ได้มีการคืนไปนะครับอย่างที่ผมบอกไปผมมีการทำหนังสือแสดงความเจตจำนงเพื่อยกเสัญญาและคื่ค่าจ้าง สารเข้ามาให้เราคืนมาได้เราไม่ยิงอีกครับครับครับ,รบก็วันนี้เนี่ยมาประมาณ40คนนะครับนะมีหลายด้านครับมีทางผลกระแสนะครับมีจากคุณบอลตะกรนะครับแล้วก็ร้องมาที่ผมเองนะครับมีหลายคนก็อยากชี้แจงในมุมที่คล้ายๆกับคุณบอลตะกรนะว,ว่าตัวตัวเองเนี่ยจริงๆเนี่ยขายไม่ได้เลยแม้แต่กล่องเดียวนะแต่มีการเอาภาพหรือว่าเอาคลิปเข้าไปเนี่ยว่าเขาเป็นผู้ที่สําเร็จแล้วนะแล้วเขาเนี่ยเป็นเป็นคนพิการนะ เขาก็อยากจะแก้ข่าวเพราะกลัวว่าจะมีคนพิการคนอื่น,นเห็นคลิปนี้แล้วเข้าไปอยู่ในวงจรน,นี้เราะคิดว่าเขาสําเร็จทั้งที่จริงจริง,รงแล้วเขาขายไม่ได้เลยแม้แตก่กล่องเดียวนะครับ้วก็ยังมีอีกหลายคนนะครับเรื่องอยังอีกเยอะเลยแต่เดี๋ยววันนี้วันนี้เยอะรวมๆเป็นร้อยนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณอย่างแรกขอบคุณทางท่านจินวัคคูรีเดชนะครับท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับทางที่หนุ่มกัญชัยเป็นผะู้ประสานไปนะท่านก็ยินดีจะรับเรื่องวันนี้ เข้าส่วนไหนดําเนินการส่วนนั้นเข้าคดีไหนดําเนินคดีนั้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะก็เดี๋ยวจะสอบแล้วก็อเอาข้อมูลเลยนะครับก็อ,กอ,กอีกอันหนึ่งนะที่ที่อยากเทียบและแจ้งนะครับอยากให้คนที่เสียหายจริงๆนะฮะผ่อนใจนะครับแล้วก็สบายใจได้บางคนเนี่ยทำหนลใจเพราะมันมีค,คําขูกมาว่าระวังจะโดนฟ้องกลับคือผมอยากให้คุณเนี่ยรักษาสิทธิ์ของคุณนะครับถ้าคุณคือผู้เสียหายจริงๆคุณสามารถไปแจ้งความได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่จำเป็นต้องมาที่กรุงเทพนะครับคุณไปแจ้งความที่สพได้เลยนะครับแล้วคุณก็สามารถบอกได้เลยว่าคุณมาแจ้งความในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าทางท่น้งตรเองเนี่ยท่านบอกกันนะครับว่ายังไงสพทุกที่เนี่ยนะฮะต้องรับแจ้งความนะครับถ้าไม่รับคุณโดน157นะฮะอันนี้ฝากสพทุกทุกสพด้วยนะครับว่าไม่ใช่ว่าผู้เสียหายไปไปแจ้งคุร่เลก็ไม่รับเขาบอกไปรูเรื่องไปแจ้งกรุงเทพอันนี้ไม่ได้นะครับคือมันเป็นมันเป็นนโยบายนะครับอันนี้อันนี้มขอนุญาต เรื่องที่ว่าไม่มีคนกล้ามาแจ้งอะไรเนี่ยมันเป็นความจริงนะครับเพราะว่าคนที่ตอบมันมีหลายคนที่ถามผมในเรื่องนี้ว่าถ้าเขาแจ้งแล้วเขาจะเสือดรอดไหมเขาจะโดนฟ้ออกลับไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมก็บอกจริงๆว่าอยากให้ทุกคนออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองที่ออกมาได้เยอะมันจะเป็นพลังที่ใหญ่ในการที่จะไปสู้กับตรงนี้ได้นะครับก็อยากให้มาอ,อันนี้ผมขอตรงนี้ได้ไหม สำหรับตอนนี้นะครับผมฝากชาวบ้านที่ดูอยู่ใครที่มีข้อมูลนะครับว่ามีคนมาข่มขู่ท่านนะห้ามท่านไปแจ้งความหรือมีอะไรก็แล้วแต่ท่านส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมจะลื้อไอ้คนที่ขู่ด้วยนะใครกล้าใครปากมีตอนนี้ข่มขู่ผู้เสียหายท่านส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมลื้อด้วยนะครับนะแล้วก็ผมขอยืนยันพวกผมนะครับนะไม่ไม่ได้มาเป็นขบวนการไม่ได้รับเงินใครแล้วก็ไม่เรียกรับเงินใครด้วยของผมเคลียร์ไม่ได้นะครับผมยืนยันตรงนี้ เวลานี้นะครับนะผมอยากให้บอสบอสทั้งหลายนะครับมีความเป็นลูกผู้ชายเหมือนคุณบอยประก,กรณ์วันนี้เกิดเรื่องขึ้นแล้วเขากล้าที่จะออกมาเผชิญหน้ากับประชาชนกล้าที่จะมาเจอหน้าชาวบ้านนะครับนะบผมเห็นคลิปเลยนะผมเนี่ยเป็นผู้บริหารวันนี้ไงไกลมาเป็นลูกจ้างประชาสัามพันนะใครที่พูดนะครับวันนี้ก็อยากให้มีความเป็นลูกผู้ชายเหมือนคุณบอยประก,กรณ์นะครับนัดเจอได้โหนกระแสนัดเจอได้นะครับ กครับมีอๆหน่อยคา็เราคงได้เจอกันเร็วๆนะครับก็ไม่ว่าจะทาด้านไหนก็ตามแต่คือับแรกก็คือเห็นผมว่อยากจะบ่ันเนี้ยติดต่อไปแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้ราวันนี้ถ้จะมาได้ก็ดีผมรออยู่รอคอนะครับแล้วก็ต้องฝากงว่า อยากให้เยียวยาที่เสียหายเป็นัำแรกนะครับคุณคงรู้อยู่แล้วล่ะฮะภายต่อมาที่คุณบอกอยู่แล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋เพิ่งมาบอกเลยครับว่าที่ผมไม่ผิดผมถูกผมอยากให้คุณออกมามองที้เสียหายก่อนและที่สำคัญที่สุดผมในฐานะตัวเองเป็นพิจเซนเตอร์เหมือนกันนะครับผมคุณต้องกลับเรียนแบบนี้ผมเองเนี่ยก็มีน้องๆอย่างบอยหรืออย่างก,านกันเองก็เป็นเป็นเป็นน้องๆนะที่อยู่ในวงการเดียวกันคนมีวงการเดียวกันเนี่ยผมก็ยังยังทำเดิมน,นะครับว่า อันไหนที่มันไม่ถูกไม่ควรก็หยุดซะไม่ได้หมายถึงการทั้งไม่ได้หมายถึงคนอื่นๆที่กําลังมีมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอยากเช็คให้ดีๆการเป็นดีดดเซนเตอร์คือการนําเสนอครับว่าสินค้านี้ดีสินค้านี้สุดยอดเลยนะครับคุณสามารถซื้อได้ที่นี่ที่นี่แต่ไม่ได้หมายถาว่ามาลงทุนกับสินค้านี้นะครับลงทุนสินค้าคุณจะได้ผลตอบแทนกลับไปอันนี้ไม่ใช่ดีเซนเตอร์นะเพราะฉะนั้นทุกสินทุกอยา่าง ประเด็นที่อยู่ที่เป็นพิซเตอร์หรือไม่เป็นประเด็นที่เจตนากับว่าเจตนานีคืออะไรักของกฎหมายอยู่ที่เจตนาของตรงไปดูตรงนี้ก่อนนะครับนี่เป็นกาลังใจให้กับหลายๆคนที่กําลังถูกแชทกลโกหานะก็เป็นกำลังใจในฐานะที่เราก็อยู่ในวงการเดียวกันนะครับแล้วก็ทําผิดว่าไปาำผิดเพรานั่นเองท่านครับจะมีทุกทุกมีกครับ้นเมื่อเช้ามีการเปิดเผยเสียงปริศนาล่าสุดกับชายที่อ้างว่าเป็นบอดทองกับกับเสียงปริศนาเอกมีการเจรจาต่อรองว่า ถ้าเกิดว่าพอให้แก่พอสามารถดีดมได้เลยพอแค่ดูแลไม่ทราบว่าได้ฟังที่เสียงนี้ยังครับยังเลยฮะฟังแล้วพี่นุ่มฟังแล้วก็รู้สึกว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงขุณพขจริงหรือเปล่านะต้องบอกนี้ก่อนอันดับแรกก็ต้องบอกว่าก็ต้องให้คนเป็นธรรมด้วยเพราะวันนี้เขาจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์จะผิดหรือจะถูกเนี่ยต้องรอศาลที่ภากษาตก่อนเราคงไม่บอกไม่ได้ว่าเขาตอนนี้เขาเป็นคนผิดได้หรือเขาเป็นคนถูกเราพูดไม่ได้แต่ที่แน่วันนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาถูกกล่าวหาแล้วนะฮะตำรวจเองยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องรอส่วนที่ว่าจะมีใครมาเคลียร์หรือเขาไปเคลียร์ใครหรือให้ใครมาเคลียร์ก็ต้องบอกว่าผมก็เชื่อว่าคดีใหญ่ๆนะฮะที่มันเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยสุดท้ายผมก็เห็นว่าไปเคลียร์มันก็ไม่ได้เป็นผลสะลไนะครับเพราะอะไรเพราะว่า กระแสสังคมเนี่ยแหละครับประชาชนเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวหลักเป็นตัวยืนนะฮะต่อให้เคลียร์ยังไงจะใหญ่มาจากไหนแต่ถ้าถ้ากระแสประชาชนแบบลุกขึ้นมาในการที่จะขอความเป็นธรรมเชื่อว่าสุดท้ายก็ไอ้เรื่องเคลียร์มันมัไม่ใช่ประเด็นและสุดท้ายก็ต้องบอกได้บอกว่าไอ้ที่มาเคลียร์จะดูดนุ้งดิดนิ้วเนี่ยคุณไม่ใช่ฐานอสครับทำไม่ได้ถ้าเป็นทิศเสียงที่ไม่ได้มีการานตกแต่งหรือสัต่อานในดับได้แล้วอยากจะฝากบอกอะไรกับทิศเสียงศาสนาที่จคุยกับคนที่ กณีอถ้าถ้าเสี่งนั้นยไม่เป็นเกิดจากการตัดต่อจริงๆหรือเกิดจริงๆถาไม่ใช่จริงๆก็อยากคุณขอออกมาชี้แจงว่ามันมาจากไหนนะฮะว่ามันใช่เสกคุณหรือเปล่าผมว่ามัเรื่องมันก็ตรงไปตรงมามันมีมันมีคุณพูกชมเราหาคุณแคต้อออกมาแค่เขาเท่าั้นเองเอานะโอเคครับคุณนะครับโ